สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fit with First นะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะเฟิร์สก็จะพาทุกคนไปทำเทมเป้กันค่ะ เทมเป้นะคะก็เป็นอาหารชั้นดีของชาววีแกนเลยค่ะ เพราะว่ามีโปรตีนสูงมากๆเลย ซึ่งเราก็จะนิยมนำมาทำอาหารนะคะ ใส่แทนเนื้อสัตว์ค่ะ ไม่ว่าจะนำไปผัดต้มแกงทอดหรือย่างนะคะ ก็สามารถทำได้หมดเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นถั่วที่ล้างสะอาดแล้วนะคะนำมาแช่ไว้ 24 ชั่วโมงค่ะ แช่จนมีฟองขาวๆขึ้นนะคะ มีกลิ่นเปรี้ยว เวลาในการแช่ก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมินะคะ ว่าอากาศร้อนหรืออากาศหนาว ถ้าอากาศหนาวอาจจะแช่ถึง 2 วันได้เลยค่ะ เฟิร์สใส่รายละเอียดไว้ในคำบรรยายอีกครั้งนะคะ ลองดูอีกครั้งนะคะ พอแช่ไว้จนมีฟองแล้วเราก็จะมาล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ล้างจนถั่วไม่มีความลื่นเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเปรี้ยวค่ะ อาจจะล้างประมาณ 2-3 รอบนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นค่ะ การล้างถั่วก็ถือว่าสำคัญนะคะ เราจะล้างฟองออกให้หมด แล้วก็ให้ถั่วมีความเนื้อฝืดๆนิดหน่อยค่ะ ถือว่าสะอาดเรียบร้อยดีแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหันมาทานวีแกนแล้วกังวลว่าจะขาดโปรตีนนะคะ เฟิร์นแนะนำว่าให้ทำเทมเป้ติดบ้านไว้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่มีเวลานะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามออนไลน์หรือตามร้านค้าเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเวลาเฟิร์นแนะนำว่าให้ทำทานเองนะคะ เพราะว่าเราจะประหยัดเงินในกระเป๋าไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ แล้วก็ยังได้ทานเทมเป้ที่สดใหม่นะคะ รับรองว่าอร่อยแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะทำการต้มน้ำให้เดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะนำถั่วที่ล้างสะอาดแล้วลงไปต้มประมาณ 45 นาทีค่ะ ถ้าประมาณ 45 นาทีสำหรับเฟิร์สเฟิร์สว่ากำลังพอดีนะคะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆอยากได้เทมเปที่มีความนิ่มหรือว่ามีความกรุบๆนิดนึงนะคะ ก็ถ้าอยากได้นิ่มกว่านี้นะคะ ก็ต้มนานกว่านี้อีกนิดหน่อยค่ะ ระหว่างต้มนะคะ เราก็จะมาเปิดฝานิดนึงเพื่อให้น้ำนะคะที่ต้มไม่เดือดออกมาค่ะ แล้วก็จะทำการคนๆนะคะ เพื่อให้ถั่วไม่ติดหม้อค่ะ แล้วก็ตักฟองขาวๆขึ้นนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดฝาไว้รอให้ครบ 45 นาทีนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะไปรินน้ำออกนะคะ แล้วเราก็จะสะเด็ดน้ำจากถั่วให้แห้งหมาดๆนะคะ เราจะทำให้ถั่วนะคะ ไม่มีหยดน้ำเกาะแล้วก็ผิวถั่วจะด้านๆนะคะ พอแห้งแล้ว แต่ก็จะมีความชุ่มชื้นอยู่ในตัวถั่วนิดหน่อยค่ะ เราจะไม่ทำให้แห้งแบบแห้งเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อก็จะได้ทำงานได้ดีค่ะ ถ้ายังมีความชื้นอยู่นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาเกลี่ยๆออกนะคะ เฟิร์นแนะนำให้เพื่อนๆใส่พวกเป็นตะแกรงนะคะ เพื่อที่ระบายน้ำออกได้ดีค่ะ ถ้าจะให้เร็วกว่าเดิมนะคะ ก็เฟิร์สชอบใช้ไดร์เป่าผมค่ะ มาเป่าให้แห้ง หรือเพื่อนๆจะใช้พัดลมมาเป่าก็ได้นะคะ แต่ว่าควรเช็คให้ดีว่าพัดลมนั้นจะไม่มีฝุ่นเกาะ เป็นพัดลมที่สะอาดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมาทำการเป่าให้แห้งนะคะ พอถั่วไม่มีหยดน้ำเกาะผิวแล้วนะคะ ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะไปใส่ในชามใหญ่ๆ หรือว่าเป็นกะละมังใหญ่ๆนะคะ แล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ เราจะพักให้เขาเย็นพอประมาณนะคะ ให้อยู่ประมาณ 35 องศาค่ะ อยู่ในระดับอุ่นๆ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำส้มสายชูหมักลงไปค่ะ เฟิร์สใช้เป็นน้ำส้มสายชูที่หมักจากข้าวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นจากธรรมชาติค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูหมักธรรมชาติก็จะดีกว่าน้ำส้มสายชูกลั่นทั่วไปนะคะ แล้วเราก็จะคนๆให้เขาเข้ากับตัวถั่วค่ะ การใส่น้ำส้มสายชูหมักจากข้าวนะคะ เฟิร์สรู้สึกว่าจะทำให้เทมเป้ไม่มีกลิ่นแรงเกินไป แล้วก็ทำให้เชื้อเติบโตได้ดีมากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผงหัวเชื้อเทมเป้นะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วจากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องคนให้หัวเชื้อเทมเป้นะคะ ที่เราใส่ลงไป แล้วก็ตัวถั่วนะคะ คนกันให้เขาเข้ากันอย่างดีเลยค่ะ ให้ตัวเชื้อเทมเป้นะคะ ปกคลุมกับถั่วทุกเมล็ดเลยนะคะ ก็จะทำให้เชื้อนะคะ ปกคลุมกับถั่วได้ดี แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีค่ะ พอเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่ภาชนะ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยค่ะ ว่าจะใส่เป็นกล่องพลาสติก หรือว่ากล่องแก้ว กล่องทัพเปอร์แวร์ หรือว่าจะใส่เป็นใบตองก็ได้นะคะ เพื่อนๆสามารถเลือกที่สะดวกหรือว่าที่ชอบหรือว่าที่มีอยู่ที่บ้านแล้วได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการกดๆนะคะ เพื่อให้ไม่มีอากาศอยู่ในตามซอกถั่วนะคะ กดให้เขาแน่นๆกันค่ะ แล้วก็จะทำให้เชื้อเจริญเติบโตได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ เราจะไม่ใส่เต็มกล่องนะคะ เราจะเหลือพื้นที่ไว้ให้เชื้อราที่เขาจะเจริญเติบโตขึ้นมาค่ะ เวลาใส่กล่องแบบนี้นะคะ เราจะไม่ปิดฝากล่องแบบสนิทนะคะ เราจะแค่ปิดแบบหลวมๆค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาวิธีทำใส่ถุงพลาสติกนะคะ เป็นถุงซิปล็อกนะคะ ที่เฟิร์สใช้ นี่ค่ะ เราก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ เหลือพื้นที่ไว้ให้นิดนึง ใส่ประมาณนี้นะคะ เหลือที่ประมาณนี้ แล้วเราก็พยายามเอาอากาศที่อยู่ข้างในออกค่ะ แล้วก็รูดซิปปิดนะคะ ไล่ๆอากาศออกมาค่ะ กดให้แน่นๆนะคะ จากนั้นก็ทำการปิดถุงซิปล็อกให้สนิทค่ะ แล้วเราก็จะไปเจาะรูกันนะคะ สามารถใช้เป็นเข็มหมุดก็ได้นะคะ ให้ใช้อะไรที่มีความแหลมคมนะคะ แต่ว่าไม่ใหญ่จนเกินไป เพื่อที่ทำให้รูที่เราเจาะนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ ถ้าเราเจาะรูที่ใหญ่จนเกินไปเนี่ย อาจจะทำให้เชื้อราสีดำเกิดขึ้นได้นะคะ เพราะว่าอากาศมันเข้าไปเยอะเกินนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะพลิกกลับด้านนะคะ เจาะอีกด้านหนึ่ง ให้เว้นระยะรูประมาณ 5 เซนติเมตรนะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำไปวางในที่ที่อากาศถ่ายเทนะคะ เป็นห้องที่มีความร้อนอบอุ่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำในช่วงฤดูหนาวนะคะ ให้ใส่เป็นพวกกล่องโฟมนะคะ ปิดฝาไว้ หรือจะไปใส่ในตู้อบไมโครเวฟอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะทำให้ อุณหภูมิมีความอบอุ่นนะคะ อันนี้ก็จะมีความเหลือนิดนึงนะคะ เฟิร์สก็เลยนำมาใส่เป็นถ้วยแก้วเล็กๆนะคะ ก็จะได้เป็นรูปทรงที่ออกมาเป็นกลมๆไว้ทำเป็นไส้เบอร์เกอร์ได้อย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะเวลาใส่กล่องทัพเปอร์แวร์นะคะ อย่างนี้เราก็จะเปิดรูไว้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องปิดฝาให้สนิทค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมาวางเรียงกันไว้อย่างนี้เลยนะคะ เป็นเวลา 36-48 ชั่วโมงค่ะ พอผ่านไปแล้วก็จะมีหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะเห็นเชื้อราสีขาวนะคะ ปกคลุมทั่วตัวถั่วของเราเลยค่ะ นี่ค่ะถือว่าเชื้อโตเต็มที่แล้วนะคะ ก็จะมีไอน้ำออกมาอย่างนี้นิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ถ้ามีเชื้อรามีสีดำเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือมีความคล้ำนิดนึงเนี่ย ก็ถือว่ายังสามารถทานได้นะคะ แค่ทำให้ดูไม่น่าทานเท่านั้นค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้เวลาที่มีอากาศเข้าไปเยอะเกินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันที่เราใส่ในถุงซิปล็อกนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็สามารถทำเก็บไว้ที่บ้านได้นะคะ เพราะว่าตัวเทมเป้ของเราเนี่ยสามารถแช่ไว้ในช่องฟรีซได้หลายเดือนเลยค่ะ เวลาจะนำมาทานก็ถ้าสมมุติจะทานพรุ่งนี้นะคะ ก็แค่เอาออกมาในใส่ช่องธรรมดาเพื่อให้เขาละลายตัวค่ะ แล้วเราก็จะนำมาทำอาหารกันค่ะ นี่นะคะ ตัวที่เราทำเป็นกลมๆนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ สามารถหั่นสไลด์อะไรได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากเอาไปทำปรุงอาหารอะไรนะคะ ก็ดูว่าเพื่อนๆอยากได้เป็นรูปลักษณะแบบไหนก็หั่นตามนั้นเลยค่ะ เทมเป้ก็สามารถทานสดได้ด้วยนะคะ เฟิร์สว่าเวลาทานสดเนี่ยที่เฟิร์สศึกษาดูนะคะ ก็จะทำให้เราได้คุณค่าทางสารอาหารแบบครบถ้วนเลยค่ะ แบบที่ไม่ต้องผ่านความร้อนนะคะ เวลาที่เฟิร์สทำออกมาใหม่ๆแบบนี้นะคะ เฟิร์สชอบทานแบบสดค่ะ เพราะว่าตัวเทมเป้ของเราเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็ทานง่ายมากๆเลยถ้าทานแบบสด แต่เวลาที่เอาไปแช่เย็นแล้วเฟิร์สชอบเอาออกมาทำอาหารแบบใส่พวกในแกงต่างๆนะคะ พวกแกงกะทิแกงเขียวหวานอย่างนี้นะคะ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ หรือว่าจะนำไปอบใน Air Fryer นะคะ ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดที่เฟิร์สทำบ่อยมากๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เทมเป้ของเรานะคะ นี่ค่ะ อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นขนมจีนน้ำยาเจนะคะ ที่เฟิร์สมีอยู่นะคะ แม่ซื้อมาให้ค่ะ เฟิร์สก็เอาเทมเป้มาเติมนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปบนหน้าเลย ตกแต่งด้วยใบโหระพานิดหน่อยค่ะ ก็ถือว่าเข้ากันมากๆเลยนะคะ เมนูนี้ค่ะ อร่อยเลิศค่ะ และอันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่เฟิร์สทำที่เฟิร์สบอกไป เฟิร์สจะนำไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อันนี้เราก็จะมาปรุงรสกันก่อนค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปที่แบบไม่มีน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสพริกศรีราชา ตามด้วยซอสโชยุหรือว่าซีอิ๊วทั่วไปได้เลยค่ะ ใส่ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เดี๋ยวจะเค็มเกิน แล้วก็ตามด้วยออริกาโนนิดหน่อยค่ะ หรือจะใส่เป็นพวกใบ อบแห้งใบไทม์หรือว่าพวกกลิ่นหอมเครื่องเทศต่างๆที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะ แล้วก็จะนำเทมเป้ที่เราหั่นไว้นะคะ ไปคลุกเคล้าให้เขาเข้ากันดีค่ะ ก็จะได้มีความรสชาติแบบพวกบาร์บีคิวนะคะ เหมือนคล้ายๆเนื้ออบย่างบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่เราจะใช้มาเป็นเทมเป้แทนนะคะ จากนั้นก็เอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ วางเรียงตัวกันนะคะ ที่จะทำให้เขาไม่ติดกันนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าอบค่ะ เป็นเวลา 10 นาทีไฟ 180 องศาค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มีความกรอบกว่านี้นะคะ เฟิร์สก็แนะนำว่าให้กลับด้านค่ะ แล้วก็อบต่อประมาณ 5 นาทีค่ะ หรือว่าจะเริ่มที่ไฟอ่อนๆ อบทีละ 2 นาทีก็ได้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้เขาไหม้ค่ะ นี่ค่ะหน้าตาก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เทมเป้ที่อบในหม้อ Air Fryer ของเรานะคะ ลองทำกันดูนะคะ เมนูนี้เฟิร์สว่าหลายคนก็จะต้องชอบแน่นอนค่ะ เพราะว่าทำง่ายแล้วก็อร่อย สามารถทานเป็นของว่างทานเล่นหรือว่าทานกับข้าวก็อร่อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเทมเป้ง่ายๆของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเทมเป้ของเราก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองทำตามคลิปนี้ดูนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เฟิร์สก็พยายามใส่แบบละเอียดแล้วก็ใส่ข้อมูลให้แน่นๆนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่ทำผิดพลาดนะคะ ยังไงลองทำเทมเป้ดูนะคะ รับรองว่าสนุกแล้วก็ยังได้เทมเป้อร่อยๆสดใหม่ทานอีกด้วยค่ะ วันนี้เฟิร์สก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกด subscribe และไลค์ให้เฟิร์สด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ